คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาอยู่ในค่ายเกมโจ๊กเกอร์นะครับผมมาลองซ้ำหมูเป็ดไก่บ้างแล้วกันนะครับ เกมนี้เนาะ Welcome to Rancher's Wealth อะไรสักอย่างเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ชื่อเขานะครับ ทุกคนก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ ทุนมาแปดร้อยพอไหมเนี่ย เฮ้ย แอดก็ลืม bet สามซื้อเท่าไหร่นะ โอ้โห แปดร้อยสี่สิบเก้า โอ้ my god เอาแล้วไง สงสัยจะต้องหมุนเร็วแล้วนะครับทุกคน โอ้ยลืมลืมลืม เดี๋ยว ถ้าหมุนเร็ว เอาสัก bet bet หกเหรอ เดี๋ยวลอง bet หกดูแล้วกัน ลงทุนหกร้อยอ่ะ bet หกถ้าเข้าก็จะเยี่ยมมากเลยนะครับ <laughs> แอดก็ลืมนะครับว่าเติมต้องเติมเพิ่มมาอีกนะเนี่ย สิบสอง มันไม่ได้เข้ากันง่ายๆนะเนี่ย ยี่สิบ โอ้ my god ยี่สิบเจ็ด อย่าบอกนะว่า สามสิบแปด สามสิบเก้าครับ คือเกมนี้มันยากอยู่พอสมควรนะทุกคน สี่สิบห้าครับ ค่อยๆค่อยๆลุ้น ร้อยรอบนะ ห้าสิบเอ็ดแล้ว ห้าสิบเอ็ดได้มายี่สิบอะตอนเนี้ย หายไปสองร้อยกว่าบาท ห้าสิบหก เสียไปสามร้อยได้มาอยู่สามสิบหกนะครับตอนนี้ หกสิบสองครับ คือมันช้าเพราะว่าเกมมันต้องเปิดฟีเจอร์เป็นบล็อกๆกันเนาะเป็นแบบ combo combo ไปเรื่อยๆนะครับ หมุนเร็วเลยช้าเลย ดูทรงแล้วน่าจะครบร้อย เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบสองยังไงเอ่ย แปดแปดครับ อุ้ย ได้ดอกแพง ห้าร้อยครับ ดอกนี้ เอา เอาเรื่อง ซื้อ bet สามได้ดีอย่างนี้ เฮ้ย โชคดีทุกคน ได้ตัวแพงแน่เลย ขึ้นเด้งมาเลยนะครับ เอ้า โอ้โห เสียว่ะทุกคนไม่เป็นไร กดเองแล้วกัน เอ้ย กดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออภัยครับทุกคน กดผิดครับ จิบเป่งแล้ว เอ้า อย่าบอกว่าเข้าเฉยเลย สามร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วอะ ไม่เข้าใช่ไหม อ๋อ ไม่กิ๊กแอดลองกดดู คิดว่าเข้า โอเค เดี๋ยวเราซื้อกันเลยแล้วกัน bet หกซื้อเท่าไหร่นะ โห โคตรแพง ซื้อ bet สามก็พอแล้วเนาะ อะไรมาเนี่ย งงไปหมดแล้ว <laughs> โอเค ก็ดิ้นรนจนได้นะครับทุกคน ได้แค่ bet สามอ่ะ ซื้อแพงเกิน โชคดีนะเมื่อกี้แอดกดกดให้มันจบเลย แล้วก็พอดีว่าได้ดอกแพงนะครับ น่าจะ เอ่อ หน้าลายแพงแหละ ก็เลยได้มาพันกว่าเลยนะครับ ทุกคนลงทุนไปแค่สามสิบเองเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาลุ้นกันไม่ได้เล่นนานแล้ว จะได้บล็อกใหญ่บล็อกเล็กมาได้หมดนะครับ โอ้โห ถ้าได้แบบนี้ก็คือหมดแน่ๆครับ ไม่ใช่ได้หมดนะ <laughs> โอ้โห คิดว่าจะเป็นคิว เออ คิวดอกนี้ สองร้อยสิบหก ครับ super win ไป ตัว เอ มา ตัว เอ คิวมาช่องกลาง เออ ไม่มา เออ ตัว เอ มาอีกหรือเปล่าเอ่ย ขอตัว เอ เถอะทุกคน จะได้มีไว้เล่นต่อครับ เออ ตัว เอ มาอยู่ทุกคน เอ้า ก็ยังดีนะครับ ตัว เค กับ เอ มาอีกเหมือนเดิมครับผม รอบนี้ไม่น่าจะได้แล้ว เรียบร้อยครับ ก็ โอเค ยังซื้อต่อได้นะ รอบสุดท้ายยังไงเอ่ย ฟีเจอร์เปลี่ยนสามอัน ตุ่ม โอ้โห ได้เป็ด เป็ดนี้ตัวถูกหรือเปล่า ต้องม้านะ ม้าจะดีกว่านะครับ โอเคได้กำไรนิดหน่อยทุกคน แปดร้อยเจ็ดสิบห้าครับ โอ้โห โคตรสุดเลยว่ะ จะได้ทอไหมเนี่ย เก่งๆยังไงก็ไม่รู้นะ จัดต่อเลยครับทุกคน กดไปเลยแล้วกัน กดเร็วไปเลย เราจะได้ไปลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วยนะ ห้าทุ่มครึ่งแล้วอะโอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันนะ ขอม้าเต็มหน้าพอแล้วอะบอกเลย โอ้ได้หมู ร้อยสี่สิบสี่ครับ จริงๆเกมนี้ต้องแบบ ต้องเงินถึงจริงนะ โคตรจะแพง เอมาไหมเนี่ย ไม่มา โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย ได้แค่คิวนะครับ รอบนี้สงสัยจะสาหัสนะเนี่ย เคมาก่อนดิ เค เออ สวย แล้วก็เป็ดต่อเลย ไม่มานะ โห ตอนนี้ยังไงเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้ my god เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ เปลี่ยนเป็นแกะ ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย หมามาช่องแรกหน่อย ตรวจก็ให้ไม่มา หมา หมา อื้อหือ เรียบร้อยรอบนี้ ขาดทุนยับยับ สงสัยต้องหมุนเร็วเหมือนเดิมนะครับทุกคน ไม่ก็ต้องปั่นเอง ถ้าปั่นเองก็จะช้าหน่อยนะ เอ่อ เหลือหกร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ หมุนเร็วไปแล้วกันเนาะ เบ็ดหกนะครับ ไป เอ้า แอดเป็นอะไรของแอดวะเนี่ย กดตรงนี้ก่อน ไปครับ แอดกดไปเลยแล้วกัน ดูซิว่าจะเข้าไหม โอ้โห ไม่ได้ คืออะไรอ่ะ กดไม่ได้เหรอ เดี๋ยวลองปล่อยดูแล้วกันนะครับ โคตรนานอ่ะ <laughs> โอ้โห เนี่ย กดไปเลยไม่ได้อะไร ลงทุนไปร้อยยี่สิบ ปั่นเองแล้วกัน คิวมาไหม ไม่มา แจ็คพอตหมุนเฉย มาหรือเปล่าเอ่ยเมื่อวานเพิ่งแตกไปเฮ้ย โอ้โหคิดว่าจะล็อก minor อีกแล้ว ตกใจหมดเลย <laughs> โอเคเปิดหนึ่งช่องแล้วนะ A ไหม เฮ้ยได้แก่ว่ะทุกคน เอาแล้วไงเปิดช่องที่สอง เปลี่ยนจาก A เป็น แกะโอเคสวย ต้องมี K มานะ เรียบร้อยครับ เอา อันสุดท้ายโอ้โห ดอกสุดท้ายไม่เข้า โอ้โหทุกคน หมดคำจะพูดเลยนะ กำลังมาได้สวยเลย อ่ะเปิดอีกแล้ว ดูซิรอบนี้ได้ไหม โอเคไม่เป็นไรรอบเมื่อกี้เสียดายกว่านะครับทุกคน ขาดแค่รอบเดียวคือเข้า free game แล้วอะ bet หกด้วยถ้าซื้อเป็นพันเลย ถ้าเข้าได้ก็มีลุ้นนะทุกคนมีได้ถอนนะครับ แจ็คพอตสักทีที่รอบนี้ขอ major ก็ได้นะไม่ต้องเอา grand นะ <laughs> Q มา K มาแทนอีก เออเปิดหนึ่ง feature ยังไงเอ่ย สวยครับ เปลี่ยนจาก K เป็น โหไม่ได้ทุกคนเอ้ยได้อยู่แล้วก็ A ต่อหรือเปล่าเอ่ย A ต่อจริงด้วยครับสองร้อยห้าสิบหกครับดอกนี้เรียบร้อย เป็ดมาที่เอาอีกแล้ว โอ้โหทุกคน โอ้ย ใครที่ลุ้นไปกับแอดเนี่ย <laughs> เป็นคุณคุณหงุดหงิดไหมเนี่ย ฮะทุกคนเจอแบบนี้นี่คือแบบช้ำเลยนะ อีกแค่ดอกเดียวก็ไม่มาให้นะ โหนี่มันก็ดึกแล้วด้วยนะ แอดว่าเดี๋ยวแอดเปลี่ยนเกมแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไม่เล่นแล้วครับหัวร้อนนะครับถ้าเล่นไม่มากกว่านี้คือแบบตามที่เห็นเลยนะทุกคนใครไม่หัวร้อนไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับทุกคนโอ้โหแต่ยังดีนะแอดก็มีกำไรนะเนี่ยแอดเอามาแปดร้อยนะครับก็ดิ้นรนไปดิ้นรนมาก็มันไม่ขึ้นก็เอาแค่นี้แหละทุกคนได้กำไรสองร้อยก็เอาแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนเกมเล่นแล้วกันนะครับทุกคนดีกว่ามันเสียไปนะครับคือถ้าเล่นต่อแอดคิดแอดคิดว่านะแอดไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> ก็ดูดิสองรอบแล้วอ่ะแค่อันเดียวก็ไม่ได้นะครับทุกคนยังดีนะครับถือว่าไม่เกลือนะก็คือหน้าลายเข้าสวยอยู่นะครับก็ไม่ได้ว่าเขาว่าจะเกลือนะโอเคก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนะครับพรุ่งนี้มีหนึ่งกิจกรรมแอดจะขึ้นโพสต์ไว้ให้นะครับผมเตรียมตัวกันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจแอดนะครับก็พิมพ์ว่า Tomorrow ตามชื่อช่องเลยนะครับก็ขึ้นแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าบางทีแอดวางลิงก์แล้วรู้สึกว่า มันบางทีน่าจะเหมือนจะบินหรือยังไงเนี่ยครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนบายครับผม